ทำไมคนจึงยอมใช้เงินเพื่ออวดรวย และเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเหนือกว่าคนอื่น ในสังคมยุคปัจจุบันการใช้เงินเพื่ออวดรวย หรือเพื่อแสดงสถานะเหนือคนอื่น กลายเป็นพฤติกรรมที่พบได้ทั่วไป ทั้งในชีวิตจริงและโลกออนไลน์ตั้งแต่การซื้อรถหรู กระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาหรู ไปจนถึงการโพสต์รูปท่องเที่ยวต่างประเทศโรงแรม 5 ดาว หรืออาหารราคาแพงทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่า มนุษย์มีแรงผลักดันบางอย่างในจิตใจ ที่ทำให้ต้องการประกาศให้โลกรู้ถึงความร่ำรวยหรือความเหนือกว่า พฤติกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มีหลักฐานมาจากทั้งจิตวิทยาสังคม วัฒนธรรมเศรษฐกิจ รวมถึงความกลัวและความไม่มั่นคงภายในใจของแต่ละคน บทความนี้จะอธิบายอย่างลึกซึ้งว่า เหตุใดมนุษย์จึงยอมใช้เงินเพื่ออวดรวย และเหตุใดความรู้สึกเหนือกว่า จึงดึงดูดจนบางคนยอมแลกกับความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว 1. ความต้องการยอมรับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ดังนั้นการได้รับการยอมรับ จึงเป็นความต้องการพื้นฐานไม่ต่างจากอาหารน้ำ หรือที่อยู่อาศัยเมื่อคนรู้สึกว่าตนเองอาจไม่ได้รับการมองเห็นมากพอ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเพียงพอ เขามักจะมองหาวิธีที่จะเพิ่มการยอมรับจากคนรอบข้าง การใช้เงินเพื่ออวดรวยจึงเป็นทางลัดที่ง่ายที่สุดในการเรียกความสนใจ เพราะในสังคมจำนวนมาก ภาพลักษณ์ของความรวย มีพลังดึงดูดมากกว่าความดีงามที่ต้องใช้เวลาสร้าง เช่นความซื่อสัตย์ความเก่งกาจหรือคุณธรรม สิ่งของราคาแพงและแบรนด์หรูทำหน้าที่เป็น สัญลักษณ์สถานะที่บอกให้โลกรู้ว่า ฉันประสบความสำเร็จฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับการได้รับความสนใจ และนี่คือแรงผลักดันที่ทรงพลังอย่างยิ่ง 2. กลไกทางจิตวิทยาที่ชื่อว่าเปรียบเทียบกับคนอื่น ทฤษฎีเปรียบเทียบกับคนอื่น อธิบายว่ามนุษย์จะประเมินคุณค่าของตัวเองโดยการ เปรียบเทียบกับคนอื่น เสมอไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม หากเห็นคนอื่นมีรถหรูเราจะเริ่มถามตัวเองว่า ฉันมีหรือยัง หากเห็นเพื่อนโชว์ไลฟ์สไตล์หรูหรา เราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราธรรมดาเกินไป หากเห็นดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์โชว์กระเป๋าใบละแสน เราจะรู้สึกอยากได้บ้าง ในกระบวนการเปรียบเทียบนี้ คนจำนวนมากรู้สึกว่าตนเองด้อยกว่า และเพื่อจะลบความรู้สึกนั้นจึงหันไปใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งของ หรือประสบการณ์ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันก็เหนือได้เหมือนกัน ผลลัพธ์คือเกิดวงจร เปรียบเทียบรู้สึกได้ใช้เงินแก้อวดเปรียบเทียบต่อ วงจรนี้เป็นหลุมพรางทางจิตวิทยาที่ลึกและอันตรายมาก 3. ความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองคือรากของการอวด คนที่มั่นคงในตัวเองแทบไม่จำเป็นต้องอวดอะไร เพราะเขารู้คุณค่าของตนเองอยู่แล้ว แต่คนที่รู้สึกไม่มั่นคง เป็นทุนเดิมมักจะมองหาสิ่งภายนอกมาช่วยเติมเต็มความว่างเปล่าในใจ เขาอาจจะคิดว่า ถ้ามีรถคันนี้ฉันจะดูมีตัวตนขึ้น ถ้ามีรองเท้าแพงฉันจะรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น ถ้าเพื่อนชมว่ามีเงินฉันจะรู้สึกดี ของหรูจึงกลายเป็นเครื่องมือในการปกปิดความไม่มั่นใจ แต่การแก้ด้วยของภายนอกเป็นเพียงการปิดแผล ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุทำให้ต้องซื้อเรื่อยๆเพื่อรักษาภาพลักษณ์ นี่คือเหตุผลที่หลายคนดูเหมือนรวย แต่จริงๆแล้ว เป็นเพียงภาพลักษณ์ที่ต้องใช้เงินซื้อซ้ำจึงจะคงอยู่ 4. อิทธิพลของสังคมทุนนิยมและการตลาด ในโลกทุนนิยมสิ่งของมีราคาไม่ใช่เพียงเพราะวัสดุหรือคุณภาพ แต่เพราะมันเป็นเครื่องแสดงตัวตน ตลาดรู้ว่ามนุษย์อยากรู้สึกเหนือกว่า จึงสร้างโฆษณาที่กระตุ้นจุดนั้นโดยตรงเช่น คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ความสำเร็จของคุณต้องมีรางวัลที่เหมาะสม สิ่งนี้แสดงว่าคุณมีรสนิยมเหนือคนทั่วไป สินค้าแบรนด์เนมจำนวนมากไม่ได้ขายเพียงกระเป๋า เสื้อผ้าหรือรองเท้าแต่ขายความรู้สึกเหนือกว่า อย่างแยบยล และมนุษย์ก็พร้อมจะจ่ายเพื่อความรู้สึกนั้น 5. สื่อสังคมออนไลน์ทำให้การแข่งขันรุนแรงขึ้นหลายเท่า ในอดีตการอวดรวยอาจเกิดเฉพาะเมื่อเจอหน้ากัน แต่ในยุคออนไลน์ทุกคนสามารถแสดงความรวยได้ต่อหน้าคนนับพัน นับหมื่นมีการกดไลค์คอมเมนต์ชื่นชม ซึ่งเสริมแรงให้คนอยากอวดมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เพราะว่า การอวดบนโลกออนไลน์เท่ากับ ได้รับความสนใจทันทีและได้ความรู้สึกเหนือกว่าแบบทันใจ ผลคือเกิดวัฒนธรรมโซเชียลอวดรวย ที่ใครไม่ตามทันจะกลัวตกกระแส ใครไม่เที่ยวต่างประเทศดูเหมือนล้าหลัง ใครไม่มีกระเป๋าแบรนด์ดูไม่มีคลาส ใครไม่กินร้านดังดูไม่อินเทรนด์ ใครไม่ซื้อของหรูอาจกลัวเพื่อนดูถูก ทั้งหมดนี้เสริมพลังให้การใช้เงินเพื่อโชว์ มากกว่าการใช้เงินเพื่ออยู่รอดหรือเพื่อความมั่งคั่งจริง 6. ความสุขแบบชั่วคราวที่เสพติดได้ การซื้อของหรูทำให้สมองหลั่งโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขชั่วคราว เหมือนน้ำตาลที่หวานตอนแรกแต่จางหายเร็ว เมื่อความสุขหายไปคนก็ต้องซื้ออีก เพื่อเรียกความรู้สึกนั้นกลับมา ความสุขนี้มาจากหลายแหล่งพร้อมกัน ความตื่นเต้นจากการได้สิ่งใหม่ ความรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ การได้รับคำชมบนโซเชียล การรู้สึกว่าเหนือกว่าคนอื่น ดังนั้นจึงไม่แปลกที่บางคนติดการจับจ่ายเพื่ออวด โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเข้าสู่วงจรติดการใช้เงินเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจ 7. ความรู้สึกเหนือกว่าเร้าใจและให้พลัง มนุษย์มีแรงขับดันทางอารมณ์ที่ต้องการความรู้สึกเหนือคนอื่น เพราะมันทำให้เกิดความรู้สึกมีพลังอำนาจและการควบคุมชีวิต เมื่อคนซื้อของราคาแพงแล้วคนอื่นชื่นชมเขาจะรู้สึกว่า ตัวเองสำเร็จ ตัวเองได้รับการยอมรับในลำดับชั้นสังคม ตัวเองไม่ธรรมดาเหมือนคนทั่วไป ความรู้สึกพิเศษนี้ทำให้หลายคนยอมแลกเงินจำนวนมาก เพื่อซื้อช่วงเวลาสั้นๆของความเหนือกว่า แม้ว่าความเหนือกว่านี้จะไม่ได้สร้างความมั่งคั่งจริงๆเลยก็ตาม 8. วัฒนธรรมสังคมที่ให้ค่ากับความรวยมากกว่าความดี ในหลายชุมชนโรงเรียนหรือที่ทำงาน ความรวยกลายเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จหลัก คนที่มีของแพงมักได้รับการมองว่าเก่ง หรือประสบความสำเร็จ มากกว่าคนที่อาจทำงานหนักและซื่อสัตย์แต่ไม่มีของหรูใดๆ สังคมที่ให้คุณค่าแบบนี้ส่งผลให้คนจำนวนมากพยายามไล่ตามภาพลักษณ์ของความรวยแม้จะไม่มีฐานะจริงก็ตาม จนบางคนเป็นหนี้เพียงเพื่อให้คนอื่นคิดว่าตัวเองรวย การเป็นคนรวยจึงไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่เป็นสถานะทางสังคมที่หลายคนอยากครอบครอง แม้ต้องแลกด้วยความมั่นคงทางการเงิน 9. การอวดรวยทำให้คนรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายสำหรับบางคนการได้เป็นที่อิจฉาของคนอื่นทำให้รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่ามากขึ้นทำให้รู้สึกว่าตัวเองโดดเด่นในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หากไม่มีสิ่งแสดงสถานะเขาอาจรู้สึกว่า ไม่มีใครสนใจ ไม่มีเอกลักษณ์ ไม่มีจุดแข็ง ไม่สำคัญ การอวดรวยจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวตนสำรอง ที่ช่วยให้เขารู้สึกมีที่ยืนในสังคม 10. ใช้เงินเพื่อปิดบังปมในใจ คนที่โตมาด้วยความขาดแคลนหรือถูกดูถูกเรื่องฐานะ มักจะมีปมภายในใจทำให้เมื่อโตขึ้นอยากพิสูจน์ตัวเองว่ามีดี ไม่ด้อยหรือไม่จนเหมือนในอดีต การซื้อของแพงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า ชีวิตฉันไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉันเอาคืนโลกได้ ฉันพิสูจน์ตัวเองสำเร็จ จึงเกิดพฤติกรรมใช้เงินเพื่อชดเชยอดีต โดยไม่รู้ตัว 11. ผลลัพธ์ของการอวดรวย ภายนอกยิ่งรวยแต่ภายในยิ่งจน แม้การอวดรวยจะทำให้ได้ความพึงพอใจชั่วคราว แต่ในระยะยาวมันนำไปสู่ปัญหามากมาย 1. ปัญหาการเงินระยะยาว หลายคนเป็นหนี้เพื่อรักษาภาพลักษณ์ 2. ความสุขที่ลดลงเรื่อยๆ ต้องซื้อของแพงขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ได้ความรู้สึกเดิม เหมือนติดยาอารมณ์ทางการเงิน 3. ความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน มีแต่คนที่ชอบภาพลักษณ์ไม่ได้ชอบตัวตนจริง 4. ความกดดันมหาศาล ต้องรักษามาตรฐานชีวิตที่สูงเกินจริงจนเหนื่อยใจ 5. ไม่ได้ลงทุนสร้างความมั่งคั่งจริง เพราะเงินถูกใช้ไปกับภาพลักษณ์ไม่ใช่สินทรัพย์ พูดง่ายๆคือ อวดรวยได้ทำให้หลายคนเป็นคนจนที่แต่งตัวเหมือนคนรวย 12. ทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากกับดักอวดรวย คือการกลับมารู้คุณค่าของตัวเอง เมื่อคนรู้สึกว่าคุณค่าของตนเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของภายนอก ความต้องการอวดก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ หนทางปลดล็อกมาจากการ ยอมรับตัวเองแบบไม่ต้องเปรียบเทียบ สร้างความมั่นคงในใจมากกว่าภาพลักษณ์ สร้างทรัพย์สินมากกว่าสร้างหนี้ เข้าใจว่าความรวยจริงไม่เสียงดังแต่มั่นคง มองคุณค่าชีวิตจากความสามารถไม่ใช่ราคาของแบรนด์ เมื่อคนมีฐานะทางใจที่แข็งแรง เขาจะไม่สนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไร เพราะเขารู้ดีว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงวัดจากคุณภาพชีวิตไม่ใช่ราคาในใบเสร็จ เรามาดูกันว่าทำไมพวกที่ชอบอวดรวยถึงกลับมาจนอีก ปรากฏการณ์อวดรวยแล้วกลับมาจน ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสังคมไทยแต่เกิดขึ้นทั่วโลก เพราะพฤติกรรมอวดรวยคือการใช้เงินเพื่อสร้างภาพลักษณ์ มากกว่าการใช้เงินเพื่อสร้างความมั่งคั่งจริง ความรวยจึงเป็นเพียง ภาพ ไม่ใช่ ฐานะจริง และเมื่อภาพลักษณ์ต้องใช้เงินเลี้ยงดู แต่รายได้ไม่มีระบบรองรับสุดท้ายก็พังลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีหลายเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมคนที่ชอบอวดรวยจึงมักกลับมาจนอีกในที่สุด 1. ความต้องการสร้างภาพลักษณ์ทำให้ใช้เงินเกินฐานะ คนที่ชอบอวดรวยมักใช้จ่ายเพื่อให้คนอื่นมองว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เช่นซื้อรถแพงเกินรายได้จริงซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งที่เงินเก็บมีน้อย หรือใช้ชีวิตหรูหราแบบที่ต้องกดดันตัวเองตลอดเวลาเพื่อรักษามาตรฐาน พวกเขาไม่ได้ใช้เงินตามรายได้ แต่ใช้เงินตามภาพที่อยากให้คนอื่นเห็น เมื่อรายได้จริงไม่สามารถเลี้ยงภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นได้ ความล้มเหลวทางการเงินก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว 2. พฤติกรรมอวดรวยนำไปสู่การเป็นหนี้ การอวดรวยเป็นการใช้เงินเพื่อโชว์ไม่ใช่เพื่อสร้างทรัพย์สิน เมื่อภาพลักษณ์ต้องการเงินมากกว่าที่มีอยู่คนจำนวนมากเลือกใช้วิธี รูดบัตรเครดิตเกินกำลัง ผ่อนสินค้าแพงเพราะอยากให้คนยกย่อง กู้เงินเพื่อเที่ยวหรือซื้อของหรู ใช้สินเชื่อหลายที่เพราะเห็นคนอื่นมีชีวิตดี ผลลัพธ์คือชีวิตที่ดูหรูหราแต่เต็มไปด้วยหนี้ ความจนจึงเริ่มจากการซื้อความชื่นชมของคนอื่นด้วยเงินอนาคตของตัวเอง 3. รายได้ไม่เติบโตแต่ค่าใช้จ่ายโตตามสังคม คนที่อวดรวยมักมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะต้องรักษาภาพลักษณ์เดิมหรือทำให้ดูดีขึ้นกว่าเดิม เช่นรถที่เคยขับอยู่เริ่มธรรมดาเกินไปต้องซื้อรุ่นใหม่ กระเป๋าใบเก่ากลายเป็นของตกยุคต้องซื้อใบใหม่ ร้านอาหารต้องหรูขึ้นเรื่อยๆที่เที่ยวต้องไกลขึ้น นี่คือกับดักชื่อว่า ค่าใช้จ่ายโตตามภาพลักษณ์แต่รายได้ไม่โตตาม คนที่ไม่เข้าใจหลักนี้จะจมลงเรื่อยๆแม้ว่าจะเคยรวย หรือเคยมีรายได้ดีมาก่อน 4. ไม่มีการสร้างสินทรัพย์แต่สร้างเฉพาะหนี้และของลดค่า พื้นฐานของความมั่งคั่งคือการสร้างสินทรัพย์ เช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจหรือรายได้แบบยั่งยืน แต่คนที่เน้นอวดรวยมักลงทุนในสิ่งที่ลดค่า เช่น รถหรู ของแบรนด์ เที่ยวต่างประเทศ ปาร์ตี้ ของฟุ่มเฟือยต่างๆ แม้บางอย่างมีคุณค่าเชิงความสุขแต่ไม่ได้เพิ่มความมั่งคั่งในระยะยาว ความรวยจึงเป็นเพียงภาพชั่วคราวไม่ใช่โครงสร้างทางการเงินที่มั่นคง 5. ความไม่มั่นคงภายในใจทำให้ใช้เงินผิดเหตุผล คนที่ชอบอวดรวยบางส่วนขาดความมั่นคงภายในใจ จึงต้องใช้เงินซื้อการยอมรับหรือซื้อความรู้สึกเหนือกว่า เมื่ออารมณ์เป็นตัวกำหนดการใช้จ่ายการเงินย่อมไม่มั่นคง เพราะการใช้จ่ายไม่ได้เกิดจากเหตุผล แต่เกิดจากความต้องการทางอารมณ์เช่น ต้องไม่แพ้เพื่อน ต้องดูดีกว่าเดิม ต้องให้คนมองว่ารวย ต้องหลีกหนีความรู้สึกได้ค่า พฤติกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกมากกว่าเหตุผล มักนำพาไปสู่ความจนในระยะยาว 6. ไม่มีความรู้ทางการเงิน แม้บางคนจะมีรายได้สูงแต่รายได้สูงไม่เท่ากับรู้จักบริหารเงิน คนที่อวดรวยจำนวนมากไม่เข้าใจหลักการสำคัญเช่น การวางแผนการเงิน การแบ่งเงินเก็บ การลงทุน ความเสี่ยง การบริหารหนี้ ความสำคัญของกระแสเงินสด เมื่อไม่มีความรู้ทางการเงินการใช้จ่ายเพื่ออวดจึงยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง เพราะไม่มีการสร้างฐานความมั่นคงรองรับผลเสียในอนาคต 7. ความรวยที่ได้มาง่ายมักใช้ไปง่าย บางคนรวยจากโอกาสเฉพาะหน้าเช่นโบนัสก้อนใหญ่มรดก ธุรกิจที่บูมชั่วคราวหรือโชคดีบางอย่าง เงินที่ได้มาเร็วและง่ายมักทำให้ขาดความระมัดระวัง เพราะคิดว่าเงินจะมาง่ายแบบนี้เสมอ เมื่อใช้จ่ายตามใจโดยไม่สร้างระบบการเงินรองรับ เมื่อโอกาสหรือรายได้หายไป ก็ไม่มีเงินสำรองหรือสินทรัพย์ไว้พยุงชีวิต ผลลัพธ์คือกลับมาจนเร็วมาก 8. ภาพลักษณ์แพงกว่า ความจริง เสมอ ความรวยจริงไม่ต้องโชว์ เพราะมันมั่นคงในตัวเอง แต่การสร้างภาพลักษณ์รวยต้องใช้เงินมหาศาลไม่หยุดไม่พัก และต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้คนยังเชื่อว่ารวยจริง ในที่สุดภาพลักษณ์นี้จะกินเงินมากกว่าที่หาได้ และคนที่วิ่งตามภาพของตัวเองก็หมดแรงก่อนเงินหมดเสมอ และเมื่อถึงจุดหนึ่งเงินในมือหมดก่อนภาพลักษณ์ที่สร้างไว้จะยังคงอยู่ คนก็เริ่มเห็นความจริงทั้งภาพและความรวยปลอมก็พังลงพร้อมกัน 9. คนที่อวดรวยมักขาดเป้าหมายทางการเงินที่แท้จริง ความรวยจริงมาจากเป้าหมายเช่น ต้องการอิสระทางการเงิน ต้องการสร้างระบบรายได้ ต้องการมีเงินในยามฉุกเฉิน ต้องการเงินเกษียณ ต้องการความมั่นคงของครอบครัว แต่คนที่เน้นอวดรวยใช้เงินเพื่อเป้าหมายคนอื่นเช่น ให้เพื่อนชอบ ให้สังคมยอมรับ ให้มี follower เยอะ ให้คนมองว่าประสบความสำเร็จ เมื่อเป้าหมายคลุมเครือการเงินก็ไม่มีทิศทาง ไม่มีสิ่งที่ต้องรักษาไม่มีแผนไม่วางอนาคต จึงไม่แปลกที่ความจนจะกลับมาหาอย่างรวดเร็ว สรุปทำไมคนที่ชอบอวดรวยถึงกลับมาจนอีก เพราะเขาใช้เงินมากกว่ารายได้ สร้างภาพลักษณ์แทนสร้างสินทรัพย์ ติดกับดักสังคมและสายตาคนอื่น ไม่มีวินัยการเงิน ขาดความรู้ทางการเงิน ขาดเป้าหมายที่แท้จริง ใช้เงินเพื่อเติมเต็มปมภายในใจ ใช้เงินอนาคตแต่มีรายได้ไม่มั่นคง ดังนั้นความรวยที่เกิดจากภาพจะอยู่ไม่นาน แต่ความรวยที่เกิดจากพื้นฐานการเงินที่แข็งแรงจะอยู่ตลอดไป